โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม มาเทียบค่าพลัง Trent Alexander Arnold นะฮะ Arnold ก็มีเวอร์ชั่นที่เป็นของ feature เมื่อวันจันทร์นะครับผมก็ยังอยู่นะ ไปเปิดตอนนี้ก็ยังทันนะ แล้วก็ตัว standard นะครับผมที่เป็นเลเวลตัน boost แล้วทั้งคู่นะ ฮะ ตัว standard เนี่ย boost แล้วก็ได้แค่ 96 นะ แต่ตัว feature ได้ 98 เลยว่ะ นะฮะ ได้ 98 เลยว่ะ เอาเรื่องห่างกันเยอะ <laughs> ห่างกัน 2 เลยนะครับผมนะฮะ ห่างกัน 2 เลย เรามาดูเรื่องค่าพลังกัน stat กันนะครับผม ถ้าดูแค่ ตรงเนี้ยนะฮะ 98 กับ 96 เนี่ย ตัว feature ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม มาดูข้างในนะฮะทำเกมรุก feature ดีกว่า ball control feature ดีกว่า โอ้โห เลี้ยงบอล feature ดีกว่า แล้วไปกับตัว feature ดีกว่า ทุกทางเลยปะเนี่ย ส่งสั้น feature ดีกว่านะเปิดบอล feature ดีกว่า 3 นะครับผม จบสกอร์ feature ดีกว่า 4 ลูกโหม่ง feature ดีกว่า ลูกตั้งเตะ feature ดีกว่า 5 เลยนะฮะ ความโค้ง feature ดีกว่า 4 แต่ speed ตัว standard ดีกว่า 1 แต่ speed ต้นตัว feature ดีกว่า 1 เอาตรงนี้ให้เท่ากันแล้วกันนะ speed กับ speed ต้นเนี่ยตีไปเท่ากันนะครับผมเกินบวกลบเท่ากัน นะฮะ พลังการยิงเนี่ยตัว standard ดีกว่า 1 กระโดด ตัว feature ดีกว่า 1 แข็งแกร่ง feature ดีกว่า balance feature ดีกว่า stamina standard ดีกว่า 1 นะครับผม เกมรับนะฮะ feature ดีกว่า 1 engagement feature ดีกว่า 1 tackling feature ดีกว่า 1 aggression feature ดีกว่านะครับผม ส่วน team play style เนี่ย feature ดีกว่าทุกทางนะฮะ ดีกว่าทุกทางเลยนะฮะ โอ้โห ดูจากตรงนี้แล้ว เลือกถูกไหมว่าจะเล่นตัวไหน เลือกไม่ยากเลยครับผมตัว feature แน่นอนนะฮะ คือแรกๆเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าแรกๆเนี่ย feature กับ standard ไม่เท่ากันเลยเว้ย เท่ากันเลย แต่หลังๆมาเนี่ยโคนามิมันเริ่ม up นะฮะ เริ่ม up บางตัวนะ up บางตัวขึ้น แต่พวกซาร่าอะไรเงี้ยคือมันตันได้แค่100อยู่แล้วนะฮะ แต่อาโนอย่างเงี้ยน่าสน จาก 96 มา 98นี่คือสุดเลยนะ สุดเลยนะ ดันคิมมิกขึ้นอาโนไปขวาได้เหมือนกันนะ นะฮะโอเค โอ้โห เลือกไม่ยาก ใครจะเปิดก็ยังทันนะสำหรับอาโน ตัวนี้ถือว่าโหดเลยนะฮะ ค่าพลังก็เจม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 เลยข้างในนะครับผม โคตรดีอ่ะนะโคตรดีอ่ะ ใครได้ใช้อาโนอยู่ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ feature อาจจะดีกว่าเดิมนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลังอาโนทั้งสองเวอร์ชันนี้ standard กับ feature ที่เป็น feature ล่าสุดนะ อาจจะดูคล้ายๆกันแต่มันคนละเวอร์ชันนะ มันคนละเวอร์ชันกันนะคุณมันก็ทำคล้ายกันเกินนะครับผมมันจะออกแนวอื่นก็ไม่ได้นะเปลี่ยนแค่สีนิดหน่อยเองนะโอเคประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวฟีเจอร์ที่กินขาดนะฮะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.